สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ น้ำฝนสวัสดีลูก ให้ทายว่าอยู่ที่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ แต่งตัวไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ใส่เสื้อคลุมก่อน เดี๋ยวนะ หาเสื้อมาคลุมก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ รอ รอนะคะ รอ เซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอบคอมเมนต์นะ เดี๋ยวก่อน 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 โอ้โห ดูสิเนี่ย แล้วเราก็ไม่มี แบตก็จะหมด ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเลย ทุกคน สวัสดีค่ะ นงน้ำฝน นงนุช คุณนงนุช คุณสุพัญญา คุณณัฐพรจันทร์ขำ พี่นุชเหรอ ใช่ไหม ณัฐพรจันทร์ขำ อยู่บ้านที่เมืองไทย อยู่บ้านที่เมืองไทยค่ะ <laughs> สวัสดีจ้าคุณฝน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน พี่หนูจันทร์สวัสดีจ้า มิกสวัสดีจ้า อยู่บ้านลาลี <laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้ว สวัสดีพี่ฝนนงนุชสวัสดีค่ะ ไทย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  <laughs> คุณทพรอยู่บ้านที่เมืองไทยค่ะ ใช่ใช่สวัสดีคุณฝนสวัสดีค่ะ คุณนิพาสรัญญาสวัสดีทักทายค่ะ น้องฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฝน พจนา น้องเล็กใช่ไหม พจนาแซ่ลิ้ม สวัสดีค่ะพี่ฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะไม่มาเป็น1 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เหนื่อยมากๆ วันนี้บอกเลยว่า การเดินทางมาราธอนมาก จะบอกว่าเดินทางมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะทำคลิปแล้วโหลดสองรอบสามรอบโหลดไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ก็เลย มันโหลดไม่ได้ก็เลยไม่ได้ลงนะ ถ่ายทุกการเดินทางมาให้ดูเล่าเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ต้นยันจบเลย <laughs> คือ เดินทางมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ขึ้นเครื่องตอนประมาณ อันที่จริงอ่ะ มันต้องได้ขึ้นตอน5 โมงเย็น แล้วทีนี้เครื่องน่ะ เครื่องที่เราจะขึ้นอ่ะ มันเปลี่ยนเวลา เดิน บินช้ากว่าเดิม1 ชั่วโมงกับ5 นาที ทีนี้เราต้องขึ้นเครื่องเล็กไปลงที่ฟินแลนด์แล้วเปลี่ยนเครื่องจากฟินแลนด์ไปลงที่ กรุงเทพ ไอ้เครื่องเล็กอ่ะ จากสวีเดนอ่ะ ไปลงที่ฟินแลนด์แล้วมันไปช้าไงทุกคน เครื่องใหญ่ที่ฟินแลนด์อ่ะเขาก็ไม่คอยไง เราก็เลยได้นั่ง เครื่องจาก สวีเดนไปลงที่ฟินแลนด์ แล้วก็ไปพักที่ฟินแลนด์หนึ่งคืน ได้บินอีกทีหนึ่งคือวันอาทิตย์ บ่าย 2 โมงบ่ายโมงที่ฟินแลนด์บ่ายโมงบ่าย 2 โมงที่ฟินแลนด์ แล้วก็ มา ลงเครื่องเมื่อเช้านี้6 โมง 22 นาทีเมื่อเช้า ทรหดมากเดินทาง3 วันกับ2 คืนทุกคนยังไม่ได้นอนเลย ไปนอนถามว่านอนที่ฟินแลนด์ที่โรงแรมอ่ะ ก็ได้นอนนะแต่นอนไม่หลับไงทุกคนมันภาวะพะวงไปหมดเราเดินทางคนเดียวเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะยังไม่ได้ทักทายใครนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเด้อ อ่านชื่อก่อนนะเอาเมื่อกี้นี่ถึงใครเมื่อกี้นี่ถึง คุณนิพาแซ่ลิ้มใช่ไหม คุณสรัญญาสวัสดี CCHAN 8394สวัสดีคุณฝนพจนาสวัสดีพี่ฝนสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะน้องฝนเอา คุณวรรณาดวงศรีสวัสดีคุณฝนมาถึงไทยแล้วเหรอคะใช่ค่ะมาถึงทรหดมากสวัสดีน้องฝนพี่รัตดาสวัสดีค่ะ คุณสศิ วันสวัสดีค่ะ อ่านหมดหรือยังอ่านชื่อหมดหรือเปล่า ใครยังไม่ได้ส่งอันนี้มาแต่ว่าบอกก่อนนะทุกคนคือมันจะมีรอบที่1รอบที่2ที่ พี่ฝนให้ลงชื่อนะมันมีรอบ1กับรอบที่2รอบ1อ่ะคือเขาลงไว้แล้ว ลงไว้ตั้งแต่แรกๆเลย จนครบคนที่พี่ฝนว่าจะเอามาให้แค่60 คนแล้วพี่ฝนก็เลยเปิดมาถึง92 คนอันนั้นคือรอบแรกนะทุกคน พอรอบที่2มันก็ได้อีก70 กว่าคน แต่คนที่รอบที่2อ่ะ70 กว่าคนเนี่ยคือ เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรเราต้องให้คนที่เขาได้รอบแรกไปก่อนนะ มีชื่อเล็กไหมมีจ้าเล็กพี่ลงไว้รอบแรกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ด โอ้ย ลุ้นมากทำไมถึงไม่บอกกับทุกคนว่าว่าเราจะมาเมืองไทยเมื่อไหร่มีหลายคนนะที่ถามว่า จะมาเมืองไทยตอนไหนคะตอนไหนคะ เชื่อไหมว่ากระเป๋าพี่ฝนน่ะ ไม่มีเสื้อผ้ามาเลยดูพี่ฝนใส่เสื้อผ้าดูใส่เสื้อคอกระเช้า ทุกคนดู สุนันท์ สวัสดีน้องฝนสวัสดีค่ะ เอากลับกล้องตรงไหนเนี่ย ต้อยสวัสดีจ้า เอากลับกล้องตรงไหนหนอ อันนี้เอาเห็ดออกจากกระเป๋าแล้วนะ ออกจากแพ็คแล้ว นี่ทุกคนดู กี่กะละมัง ทั้งกระเป๋ามีแต่เห็ด เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมทุกคน โอ้ยหมาเข้าบ้าน ไปไปไป
เข้าบ้านแม่บ้านสัตว์
แม่ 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 อย่าไปตีมัน แม่ตีหมา หมาน้อยมันเข้าบ้าน เห็นไหมทุกคน นู่นน่ะ อันนี้เป็นเห็ดย่าง ทุกคน เห็ดย่าง เนี่ยทุกคนที่เราจะต้อง มันมี167คน นะ ที่เราต้องให้ ถ้าทั้งหมดได้นะ อันนี้เห็ดขอนสน เห็ดเหลือง ดูสิ 10 โลเหลือแค่นี้ทุกคน <laughs> เนี่ย เห็ดที่เอามา เสียงดังไปหน่อยนะ แม่เขาไม่รู้ว่าไลฟ์สดไง เดี๋ยวจะให้ดูกระเป๋านะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ กระเป๋า ไม่มี มีของฝากก็คือเป็นเห็ดสดที่เอามาให้ยายไหม เนี่ย 23 กิโล เห็ดทั้งนั้นน่ะ ทุกคนดูสิ ดู ส่งที่อยู่ไปแล้วจ้าเห็นแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดอ่านนะ เพราะว่าถ้าเปิดอ่านปุ๊บเดี๋ยวข้อความมันจะ คนที่ส่งข้อความมาเห็นแล้วนะทุกคน แต่ว่า ยังไม่ได้เปิดอ่าน เพราะว่ามันเหนื่อยอะเนาะยังไม่ได้ตอบใครเลย ตอบเป็นบางคนเฉยๆ แต่ว่ามันเหนื่อยไง เดินทาง3 วัน 2 คืนเนาะมันเหนื่อยมากก็เลยยังไม่ได้ตอบใคร เห็นแล้วล่ะว่ามีใครส่งมาบ้าง แต่ว่าเราต้องคัดให้คนที่ได้รอบแรกไปก่อนนะ พอดีไม่ได้ดูไลฟ์สด สวัสดีน้องฝน สวัสดี ต้อย มีชื่อหนูไหม น้องนัท น้องนัทน่าจะเป็นชื่อรอบสองนะ เดี๋ยวพี่ดูให้นะ สมุดมันยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลยยังไม่ได้รื้อเลย พี่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย <laughs> ตั้งแต่วันเสาร์อ่ะ คิดดู ขอโทษค่ะ ไม่ได้ดูไลฟ์สดรอบก่อนส่งรายชื่อหรือยังคะ ชื่ออะไรไม่ น่าจะไม่ทันนะคะ คุณอะไรเนี่ย CCHAN 8394แต่พี่ไลฟ์สดมาแบบว่าหลายรอบมากนะ เป็นเดือนนะ ที่ให้ลงชื่ออะ พี่เมย์จ้าน้องฝน อ๋อ พี่เมย์สวัสดีค่ะ อ๋อ อันนี้พี่เมย์เหรอ คุณหนูจัน พี่หนูจันดีแล้วน้องฝนไม่ต้องบอกคนรักมีคนไม่รักก็มีใช่ค่ะ ค่าส่งเท่าไหร่คะ จอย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 ชื่อรอบสองไหม ใช่ไหม สองเดี๋ยวพี่จะไอ้นี่เดี๋ยวพี่คัดชื่ออีกทีนะ ใจเย็นๆพักผ่อนก่อนน้องฝน ค่ะพี่ พี่รัตดาวัน สวัสดีค่ะน้องฝนยินดีต้อนรับสู่บ้านเกิด ขอบคุณค่ะ น้องนุชพักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนก็ได้ค่ะพี่ฝนแฟนคลับรอได้ จ้าพี่เมย์จ้าโอเค โมบาย โมบายอะไรอะทักทายทักทายค่ะ คุณสุชาติเลิฟแปด เล็กที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดพี่ เพราะว่าแม่ป่วย หายไวๆนะคะ ฝากสวัสดีคุณแม่ด้วย ใช่ค่ะรอบสองเดี๋ยวพี่จะแจ้งอีกทีนะ พี่ต้องแพ็คเห็ดพรุ่งนี้ก่อนนะ พี่ถึงจะรู้ว่าจะยังไง แต่ว่าวันนี้ก็คือแค่เรามาไลฟ์สดแป๊บเดียวเพื่อที่จะให้ แฟนคลับรู้ว่าเราเอาเห็ดมาแล้ว แล้วก็มาถึงแล้ว เราเอามาจริงๆนะจ๊ะ เราไม่ได้พูดเล่นเด้อ สวัสดีทุกช่อง คุณสุชาติ ไม่พี่ดวงจันทร์ปองดี พี่มีชื่อรอบแรกแต่ยังไม่ได้ส่งที่อยู่ไป ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูแล้วว่าพี่หนูจำได้ พี่ลงแล้ว ลงรอบแรกแล้วไม่ได้ส่งชื่อที่อยู่มา รีบส่งเด้อเพราะว่า หนูทำงานหลายคนบางทีหลานช่วย บางทีมันดูไม่หมดไง หนูถึงไม่เปิดอ่านของใครเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปิดไปปุ๊บชื่อมันไล่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันไม่มีมันหาไม่เจอมันจะตกหล่น พี่ฝนพร้อมส่งทุก มาทางแชทเดี๋ยวแจ้งที่อยู่มาทางแชทนะคะพี่ พี่ฝนพร้อมส่ง อ๋อ ทักมาทางแชทเดี๋ยวแจ้งที่อยู่มาทางแชทนะคะ หนูส่งที่อยู่มาให้พี่เลย แต่ว่าหนูของหนูเป็นรอบสองหรือรอบแรก เดี๋ยวพี่ต้องดูรายชื่อก่อนนะ แต่พี่จะส่งให้รอบแรกก่อน ที่เขามาลงรอบแรกก่อนอ่ะ70กว่าคนอ่ะ พักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนค่ะพี่ฝน จ้า แม่ไปสวรรค์แล้ว โอ้ยพี่เสียใจด้วยนะลูก เสียใจด้วยนะ ใช่แม่ไปสวรรค์นั่นแหละ คือเขาก็หมดเวรหมดกรรมเนาะคนที่อยู่ต้องสู้ต่อไปเด้อสู้ๆนะลูก พักผ่อนก่อนค่ะ รอได้ค่ะ โคราชของไม่ไกล พี่เมย์ขับรถมาเอาได้ไหม <laughs> เอาแล้วแต่พี่สะดวกนะ ให้ส่งก็ส่งได้ ถ้าพี่ขับรถมาเอาเองได้ก็มาเอาเองได้ หนูเอาของสดหนูก็เอามาอยู่ แต่ว่าหนูไม่ได้ให้คนละแพ็คนะ เพราะว่าหนูก็เอามาให้แม่หนูด้วย หนูเอามาแค่นิดเดียว คือหนูจะให้คนที่มาแต่ว่าหนูไม่ได้ยกแพ็คให้นะ ก็คือแบบนี้ เนี่ยเห็ดดำสด เนี่ยเริ่มละลายแล้ว เนี่ยเห็ดขาลาย ใส่กระเป๋าเย็นมา มันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นิดหน่อย ตรงกลางนะ พรุ่งนี้ถึงจะต้องแพ็คใหม่ อันนี้ไม่ได้ยกให้ทั้งแพ็คอย่างนี้นะ คนละไม่กี่ดอกหรอก เพราะว่ามันเอามายากเด้อมันแล้วก็คนที่ยังไม่ได้หลายคน เราต้องทยอยให้แบ่งให้นะ เนี่ยพี่ ถ้าพี่มาพี่หนูก็เอาให้พี่มีเห็ดขาลายกับเห็ดดำแต่หนูอาจจะให้แค่นี้นะพี่นะ <laughs> นะพี่นะ พี่ต้องทำใจเด้อ พี่ไม่ได้เยอะนะ คุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่า ให้หนูก็บอกมานะ <laughs> นะพี่นะ มีเห็ดดำกับเห็ดขาลายเนี่ย มีสองกระเป๋ากระเป๋าน้อยๆนี่แหละ แต่ว่าก็ สองกระเป๋านี่ก็ หลายโลเด้อ ไม่รู้ว่ากี่โล เอา โอ้ยกระเป๋าพังอีกซิปแตก โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย คอนเทนต์นี่เกิดแต่กับกู <laughs> ของแท้เลยนะเนี่ย ที่เขาบอกว่าเกิดแต่กับกูมันเกิดแต่กับฉันคนเดียวจริงๆ ยังไม่ได้นอนแล้วเนี่ยดึกดื่นคืนก็ไม่ได้นอนง่ายหรอกนี่อันนี้ละลายแล้วเดี๋ยวต้องแยกใส่ถุง อาจจะได้แค่นิดเดียวนี่เนี่ยถุงนี้อาจจะได้ประมาณหกแพ็ค7แพ็คเนี่ย ให้หมดไม่ได้ อันนี้ตั้งโหเห็ดตั้งไม่รู้กี่โลนี่10 กว่าโลนะนี่ ได้แค่นี้เนี่ย เราต้องแบ่งให้หลาย ๆ คน หลายๆคนที่มาเอาแบบสดได้อะนะ เหนื่อยมากทุกคน อันนี้ฉันก็บอกว่าฉันจะมา30 นาที ไม่ใช่มันเกิน30 นาทีแล้วเหรอ น่ะแม่ก็รอกินข้าวอยู่นอกบ้าน <laughs> เพียงแต่ว่าเรามาบอกทุกคนไว้ยังไงว่า เรากลับมาถึงเมืองไทยแล้ว เฮ้ย ทำใจไม่ได้เลย เสียใจด้วยนะลูก พี่ก็สูญเสียเหมือนกัน หลายปีติดกันเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่เมย์ไปรับเองค่ะ โอเคค่ะพี่เมย์ เซอร์ไพรส์มากเลยพี่มาถึงเมืองไทยแล้ว พักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนเด้อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดกันไลฟ์สด ระหว่างแพ็คของ พรุ่งนี้วันอะไร แม่พรุ่งนี้วันอะไร วันอังคารใช่ไหม พรุ่งนี้วันอังคาร เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันนะ เอากี่โมงดีอ่ะ ทุกคนพร้อมกี่โมง เดี๋ยวพี่ฝนไลฟ์สดตอนแพ็คของ เอากี่โมงดี พร้อมกี่โมง ทุ่มหนึ่งมันก็จะดึกไปนะ เพราะถ้าเราไลฟ์สดตอน1 ทุ่มอ่ะ เราก็ไม่ได้ส่งพรุ่งนี้นะ เราไม่ได้ส่งพรุ่งนี้นะ
ยุงมันเยอะ
เราต้องได้ส่งวันพุธ
อืม
เอากี่โมงดี ว่ามา
มึนแล้วหนึ่ง
แต่1 ทุ่มก็ดี แต่มันก็ไม่ดีนะ มันมืดเนาะใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ได้ส่งพรุ่งนี้น่าจะไม่ทัน เอาทุ่มหนึ่งแล้วกันเนาะ ว่าไง เอากี่โมงดีทุกคน
มันไหลหมดอะถ้าเอียงอะ
ทุ่มหนึ่งไหม ทุ่มหนึ่งไหม อ้าว ไม่มีใครพูดอะไรเลย ไม่มีใครตอบ ไม่ตอบเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะ ยังไงก็ได้เอาสะดวก โอเค ตั้งแต่พี่ฝนช่วงกลางวันไหม ก็ได้หมดอ่ะ ช่วงที่แพ็คของก็ได้นะ เอายังไงที่พี่สะดวก ไม่เผื่อบางคนทำงานหรืออะไรแบบนี้เราก็แบบว่ามันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ว่าดูถ้ามาไม่ทันไลฟ์สดก็มาดูย้อนหลังได้ใช่ไหม ทุกคนมาได้ เอาที่น้องฝนสะดวก อ๋อ ถ้างั้นเอาเป็นว่าแพ็คคนเดียวซะด้วยนะพรุ่งนี้1 ทุ่ม1 ทุ่มมันก็เลทไปเนาะ พรุ่งนี้แพ็คทั้งวันแน่ๆทำคนเดียว หลานไม่อยู่ หลานไปโรงเรียน6 โมงค่ะ6 โมง1 ทุ่ม 1 ทุ่ม โอเค เอา1 ทุ่มกันละกัน แล้วส่งที่อยู่มานะคะสำหรับคนที่มาลงชื่อรอบ2นะ เดี๋ยวพี่ฝนแยกไว้นะทุกคน จะเอาพยายาม จะพยายามให้ได้ทุกคนนั่นแหละ เห็ดมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็100 กว่าคนเนาะ100 กว่านะ100 กว่าคน เราอยากให้เห็ดดำเห็ด ผึ้งรวมกันไป หรืออาจจะแยกเห็ดดำต่างหากเห็ดผึ้งต่างคือบางคนอาจได้เห็ดผึ้งบางคนอาจได้เห็ดดำอะไรอย่างเงี้ย เราจะสุ่มส่งไปเลยเพื่อความแฟร์เนาะเพื่อความแฟร์แต่ว่าถ้า มันครบ100 กว่า มันส่งได้ถึง100 กว่า เราก็จะส่งพร้อมกันทีเดียวหมดไปเลยรอบหนึ่งรอบสอง แต่ถ้าไม่ครบรอบสองต้องรอแฟนพี่ฝนมาเดือนกุมภานะ ใช่ก็ส่งวันพุธยังไงพรุ่งนี้ไม่ทันแน่ๆส่งวันพุธแน่ๆ หมู อย่าเพิ่งไปสิไม่เล่นกับป้าก่อนเหรอหนูจะไปนอนเหรอลูก เออก็นั่งเล่นก่อนอย่าเพิ่งไป
จะไปเอาอะไรเนี่ย
อ๋อเออ บอกหลาน <laughs> นี่จ้า เราจะเอาอันนี้ให้ดูเราไปซื้อกล่องมาแล้ว เนี่ย6 แพ็ค ไปซื้อกล่องมา6 แพ็ค120 กล่องแล้วก็จะมีของเก่าอยู่40 กล่อง แล้วก็ไปซื้อถุงซิปมาเพิ่มอีก ถุงซิปอีก200ถุงซิปอ่ะมันมี400แต่เราไม่รู้ว่าเราจะแพ็คแบบไหนอาจจะได้คนละขนาดนี้นะทุกคน นะ ใส่ได้ไหม <laughs> อาจจะให้แค่นี้นะทุกคนต้องทำใจนะ อาจจะได้ไม่เยอะไง <laughs> เนี่ยทุกข์ใจกับเห็ดขอนสนมากเลยนะเดี๋ยวดู 2-3 ถังได้เท่านี้นี่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าเดี๋ยว แพ็คแล้วมันจะได้แค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องค่าส่งค่าราคาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนแรกๆอ่ะคุยกันไว้ว่า จะขอเก็บคนละ250แต่ว่าพี่ฝนอ่ะ อยากให้ทุกคนได้หมด อาจจะส่งให้น้อยแล้วเราก็ไม่ได้เก็บถึง250อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแต่ว่ายังไม่รู้นะทุกคนยังไม่รู้ เอาแบบเอาที่ทุกคนสะดวกเอาที่ ทุกคนจ่ายได้ไม่ลำบาก นะคะ กูจ้าสวัสดีจ้า นั่นแหละก็เลยแบบว่า เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยว่ากันเนาะพรุ่งนี้ เดี๋ยวโอ้เอายังไงดีอ่ะ1 ทุ่ม <laughs> ไลฟ์สด เอายังไงดีอ่ะ เอาเป็นว่า1 ทุ่มแล้วกันทุกคน เอาเป็นว่า1 ทุ่มนะ นัดกัน1 ทุ่มนะ เดี๋ยวพี่ฝนจะมา พรุ่งนี้ เนี่ยวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลย ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมา แล้วเขียนกำกับนิดนึงได้ไหมว่า ใช้คอมเมนต์ของ YouTube ว่าอะไร จะได้รู้ว่าเป็นใคร เพราะถ้าไม่รู้ว่าเป็นใครพี่ฝนอาจจะลังเลนิดนึงนะ เพราะว่าเราบางคนน่ะ ที่ไม่ใช่แฟนคลับเรา แต่เข้ามาช่วงเวลาที่เราให้เห็ดพอดี ก็มาสวมรอยอะไรเงี้ย เราก็ต้องระวังนิดนึง เราอยากให้คนที่เขาติดตามเราจริงๆ มาทันบ่จ้า ทันอยู่จ้า ทิพวรรณ ทิพวรรณฉันก็อยากหาเอามีดมาให้เธออยู่นะ มีดตัดเห็ดอะแต่ว่ามันโอ้มันหาซื้อยากมากเลย เที่ยงเลยพี่ เอาเที่ยงเลยเหรอ <laughs> เอาเที่ยงเลยเหรอ มันจะโหดไปไหมบางคนทำงานหรือเปล่า <laughs> มันจะโหดไปนะ เอาทุ่มหนึ่งแหละ เพราะว่าเวลาพักผ่อนพอดี ทุกคนก็กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วเนาะ1 ทุ่มอ่ะ กินข้าวเตรียมนอนแล้ว จะได้มีเวลาแบบว่า คุยกันได้ยาวนิดนึง พี่ฝนจะได้สรุปแล้วก็จะ ได้คัดชื่อคนที่ได้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวว่า คัดชื่อแล้วก็จะเอ่ยชื่อทยอยทักไปทักไปทักไป เอาก็เธอเพิ่งมาบอกพี่ทำไมตอนนี้ เอาก็คือบ่ว่าเอามีดอันเก่าก็ได้ก็สิได้เอามานำโอ้ยบ่ได้แล้วล่ะ มาหอดเมืองไทยแล้วจ้ะ สายไปแล้ว ใจเย็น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 นะ ยายใจเย็นเย็นจ้ายายใจเย็นอยู่แล้ว ยายใจเย็นแน่นอน เนาะโอเคนะ ทุกคน เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน เพราะว่าแม่กินข้าว บอกแม่ไว้ว่าจะลงครึ่งชั่วโมง ถ้าใครมาย้อนหลังก็ไม่เป็นไร ทิ้งข้อความไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ฝนเปิดดูทีหลัง บอกเป็นอย่างจ้า โอเคเนาะทุกคน แล้วไงก็ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้1 ทุ่ม เอาเป็นเวลาเอกฉันท์และก็เวลาเดิมเนาะ คุณยายไปก่อนแล้วนะ ขอบคุณที่ให้เกียรตินะคะ เรียกคุณยายเชียว ขอบคุณเด้อ ธนกิจ สวัสดีจ้าน้องฝนดูคลิปยังไม่หมดเลย น้องฝนมาถึงไทยแล้ว สวัสดีค่ะ ของเล็กที่อยู่เดิมนะคะ ส่งมาเลยนะ ส่งมาส่งมา มันจะได้ป้องกันคนที่เคยส่งมาแล้วอ่ะ ส่งมา เดี๋ยว มันจะได้ไม่ตกหล่น ถ้าบอกที่อยู่เดิมที่อยู่เดิม เพราะว่าปีที่แล้วพี่ก็ส่งให้เกือบ200คนอ่ะ ที่อยู่เดิมที่อยู่เดิมมันเดี๋ยวมันข้อความมันเลื่อน มันจะไม่ได้ เดี๋ยวมันหาไม่เจอ <laughs> พี่เมย์มาพรุ่งนี้เลยเหรอ <laughs> โอเค พอกัน1 ทุ่มเด้อ1 ทุ่มไลฟ์สด เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เอาไปเลยเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันแม่เปิดทีวีดังมาก ไม่ได้ยินเลย โอเคนะทุกคน เจอกัน บ๊ายบายค่ะ ใครมาที่หลังก็ทิ้งข้อความไว้นะคะ ใครมาไม่ทันทิ้งข้อความไว้นะ แล้วก็ส่งที่อยู่มา ไม่ใช่ส่งในคอมเมนต์นะ ส่งมาในแชท Facebook นะคะ ไม่ใช่ในนี้นะทุกคน ถ้าไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ พี่สาวะ โอ้เกือบไม่ทัน พี่สายันหนูลงแล้วนะ หนูเหนื่อยมากเลย หนูเพิ่งถึงเมืองไทย แม่รอกินข้าวอยู่ หนูรีบ <laughs> รีบรนไปหมดเลยวันนี้ ไม่ได้นอนเลย3 วัน 2 คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไลฟ์สดนะพี่ เข้ามาคุยกันนะพรุ่งนี้นะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปจริงๆ